อ่ะโอเคเริ่มได้เลยค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับผมขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมงานเฉลิมฉลอง ของ Beautrium ครบรอบ 13 ปีในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับผมจิรวุฒิโรจน์รัตนวลีนะครับตำแหน่งประธานกรรมการบริหารนะครับ วันนี้ ปกติเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้มาพูดคุยกันนะครับแต่ว่านี้ครบรอบ 13 ปีนะครับเราก็เลย ถือโอกาสพิเศษในการพูดคุยนะครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมา 13 ปีเราก็สะสมประสบการณ์มาถึงทุกวันนี้นะครับเราก็มีจุดหมายเหตุหลายอย่างที่ประสบความสำเร็จที่ผ่านมารวมทั้งทำกับร่วม partner ต่างๆนะครับแต่ว่าในปีนี้ในปีที่ 13 เรามี 3 ภารกิจหลักที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับภารกิจแรกก็คือเราเนี่ยได้ ย้ายแล้วก็ขยายพื้นที่สำนักงานใหญ่นะครับให้มี ความพร้อมในการรับพนักงานนะครับที่จะเติบโตในอนาคตนะครับแล้วก็ เพิ่มพัฒนาคุณภาพชีวิตของพนักงานให้เริ่มดีขึ้นนะครับ2ก็คือเรื่องของคลังสินค้านะครับเราได้ขยายคลังสินค้าก็ใหญ่กว่าเดิม4เท่านะครับเพื่อรองรับปริมาณสินค้าที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงการพัฒนาจัดการ การจัดเก็บจัดส่งสินค้านะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือการขยายสาขานะครับปีนี้ เราขยายสาขาจากเดิม38เป็น61สาขานะครับรวมที่เปิดสาขาใหม่ทั้งหมดเป็น23 สาขานะครับก็ยังเหลืออีก10สาขาที่เรากำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับนอกจากนั้นเรายังมี แผน ระยะยาวคือ 5 year plan นะครับก็ในปี 2570 เราจะขยายสาขานะครับให้ครอบคลุมทั่วประเทศแล้วก็ทั่วภูมิภาคนะครับเพื่อให้ตอบโจทย์ทางด้านบริการและสินค้าให้กับและให้เข้าถึงตัวลูกค้านะครับสุดท้ายนี้ก็ อยากฝากพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะครับฝาก สนับสนุนนะครับติดตามนะครับไอ้ Beautrium ในปีต่อๆไปด้วยครับขอบคุณนะครับ
ครับก็เป็นพี่เนาะครับ <laughs> โอเค
เอาเลยเอาเลยเอาไม่ไม่ไม่ให้เราพูดต่อ
ครับครับสวัสดีครับผมแจ็คนะครับประธานกรรมการ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะครับสำหรับปีนี้เราครบรอบฉลอง13 ปีนะครับเราฉลองเรามาพร้อมกับ สโลแกนใหม่นะครับพร้อมกับภาพยนตร์โฆษณา ในชื่อว่า Beauty Companion นะครับ เพื่อนทุกความสวย วันนี้เนี่ยเราจะมาเป็นเพื่อน กับทุกๆคนนะครับเราพร้อมที่จะเป็นพื้นที่สบายใจที่อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาแล้วรู้สึกมั่นใจเราพร้อมที่จะโอบรับกับทุกความสวยอยากให้ทุกคนมาค้นหาสไตล์ที่ถูกใจของตัวเองนะครับ เพราะว่า Beautrium เนี่ยเราอยากจะให้ทุกคน ได้พบกับประสบการณ์ที่ดีนะครับ ได้พบกับเครื่องสำอางทุกระดับได้ที่ Beautrium นะครับ แล้ววันนี้เนี่ย เรามีกิจกรรมเพื่อเป็นการตอบแทน partner รวมถึงลูกค้าทุกๆทุกท่านที่ให้การสนับสนุน Beautrium มาตลอด 13 ปีที่ผ่านมานะครับ วันนี้เราจัดกิจกรรมกลางสยามกันเลย เรียกว่าปิดสยามสแควร์นะครับมาพร้อมกับกิจกรรม ลุ้นของรางวัลจากแบรนด์ partner หลากหลายแบรนด์นะครับ แล้วที่สำคัญ นอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมตามหา แฟนพันธุ์แท้ของ Beautrium นะครับลุ้น รางวัลช็อปฟรีทั้งปีนะครับ ในรายละเอียดเนี่ยยังไงติดตามได้ที่ Beautrium Facebook นะครับ ตัวกิจกรรมเนี่ยจะถึงวันที่ 10 พฤศจิกายน ยังไงขออนุญาตฝาก Beautrium ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวขอ insert หน่อยนะคะอันนี้ได้ปะ
มาเลยครับ
ได้กดปะ Never แล้วตอนนี้คือไม่ได้กด
ขอกล้องนี้หน่อยนะครับ พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
ว้ายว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 าย โอ๊ย แค่นี้ก็ปวดขา ขอรูปด้วยนะคะ เรียบร้อยนะคะขอบคุณ อ๋อ